อ่าเรื่องที่เรียนในวันนี้นะคะจะเป็นในเรื่อง อ่าการแก้ปัญหาความขัดแย้งนะคะการแก้ปัญหาความขัดแย้งซึ่งมันจะเป็นปัญหาที่ค่อนข้างพบมากเลยในสังคมไทยปัจจุบันนี้นะคะก่อนอื่นเลยเรามาทราบก่อนว่าความหมายของความขัดแย้งค่ะหมายถึงอะไรนะถ้าเราพูดถึงคำว่าแค่คำว่าความขัดแย้งนะคะแค่คำว่าความขัดแย้งอย่างเดียวเลยก็คือการที่ อ่าสภาพที่บุคคล นะคะสภาพที่บุคคล ทั้งสองฝ่าย นะ ถ้าเราจะขัดแย้งกันได้อะคนเดียวขัดแย้งไม่ได้แล้วแหละนะมันจะต้องมีทั้งสองฝ่ายนะคะมีความ มีความ อ่าคิดเห็นไม่ตรงกันนะ อย่างในบางเรื่องอะนะคะอย่างในบางเรื่องอะเราอาจจะเวลาอยู่ในห้องเรียนของเราเวลาเราทำงานสักอย่างหนึ่งอะเราก็จะแบบอ่าเวลาแสดงความเห็นขึ้นมาคนนึงก็จะมีความคิดอีกแบบคนนี้ก็คือจะมีความคิดอีกแบบนึงนะคะก็คือจะอยู่ในเรื่องของอ่าเกี่ยวข้องกับเรื่องของความขัดแย้งเหมือนกันแต่ว่าจะขัดแย้งไปในทางที่ดีหรือไม่ดีมันก็ต้องดูด้วยว่าเกิดจากอะไรนะคะแล้วก็ อ่า เมื่อมีความคิดเห็นไม่ตรงกันแล้วอะ ท้ายที่สุดแล้วอะค่ะมันก็จะ ไม่สามารถหาข้อยุติได้ นะ ยังไงสไลด์อ่ะมีแปะให้เหมือนเดิมเช่นกันนะคะแต่อันนี้เดี๋ยวสอนก่อนนะคะก็ไม่สามารถที่จะหาข้อยุติได้แต่ถ้าเกิดว่าเรามาดูเมื่อกี้เป็นแค่คำว่าความขัดแย้งคำเดียวนะ แต่ถ้ามันเป็นคำว่าความขัดแย้งระหว่างบุคคลมีคำว่าระหว่างบุคคลขึ้นมานะคะก็คือเป็นความขัดแย้งระหว่างบุคคลสองคนขึ้นไปอีกเช่นกันนะคะแต่ว่ามันจะมี อ่า คำอื่นเพิ่มขึ้นมาก็คือมันจะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของค่านิยมความเชื่อทัศนคติและก็เป้าหมายที่มันไม่สอดคล้องกันแต่ว่าความขัดแย้งอะความหมายก่อนหน้ามันจะเป็นแค่ความเชื่อความคิดเห็นความเชื่อที่มันไม่ตรงกันนะคะแต่ว่าความขัดแย้งระหว่างบุคคลน่ะมันจะมีในในเรื่องของทัศนคติแล้วก็เป้าหมายเข้ามาเพิ่มเติมเข้ามาด้วยนะคะเมื่อเรามาดูถึงความขัดแย้งระหว่างบุคคลนะคะมันก็จะมีสาเหตุของความขัดแย้งอะที่แบ่งออกได้เป็นหลายข้อเลยนะเช่นข้อแรกนะคะก็คือเกิดจากความคิดเห็นที่ต่างกันเนื่องจากว่า เนื่องจากว่าประสบการณ์ของแต่ละคนที่เราได้รับกันมามันแตกต่างกันไปนะคะมันเลยทำให้เกิดความคิดเห็นที่แตกต่างกันคนเราเกิดมาเกิดมาในครอบครัวที่แตกต่างกันนะคะถูกถูกเลี้ยงดูอบรมสั่งสอนมาในลักษณะที่แตกต่างกันเพราะฉะนั้นแล้วเวลาที่เรามาอยู่รวมกันมาใช้ชีวิตร่วมกันในสังคมอ่ะมันก็เลยทำให้เรามีความคิดเห็นที่แตกต่างกันไปนะคะต่อมา สองเลยวิธีการคิดขัดแย้งกันนะคะก็คือแต่ละบุคคลน่ะจะมีวิธีการ อ่ามีวิธีการ แก้ไขปัญหาที่แตกต่างกันไปนะคะ อย่างที่บอก อย่างที่บอกไปว่าเราโตมาในแต่ละครอบครัวที่แตกต่างกันนะคะ วิธีการแก้ไขปัญหามันก็อาจจะแตกต่างกันไปนะ บางคนอาจจะแก้ไขปัญหาโดยการลงมือทำปฏิบัติลงมือทำด้วยตัวเอง แต่บางคนอาจจะแก้ไขปัญหาด้วยการใช้เงินนะคะ ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับพื้นสภาพครอบครัวของแต่ละคนด้วยนะคะ ต่อมาการรับรู้แตกต่างกันนะคะ การรับรู้แตกต่างกันก็คือจะเป็นสาเหตุที่ก่อให้เกิดปัญหาที่ไม่สามารถหาข้อยุติได้เช่นกันนะคะ ไม่สามารถหา ลายมือสวยมากเลย ไม่สามารถหาข้อยุติได้เช่นกัน เพราะว่า ต่างฝ่าย ต่างยืนยัน เออ ต่างยืนยันในความคิดของตนเอง นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วการรับรู้ที่แตกต่างกันมาเลยเป็นสาเหตุนี้ขึ้นมานะคะ ต่อมาสาเหตุข้อที่สี่ก็คือค่านิยมแตกต่างกันนะคะ เป็นผลมาจากความเชื่อ แล้วบางคนก็อาจจะเชื่อว่าการใช้ของราคาถูก เออ มันไม่ใช่สิ่งที่ดีเลย ถ้าใช้ของราคาแพงต่อให้แพงแค่ไหนมันก็จะเป็นสิ่งที่ดีมากอย่างนี้นะ มันก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อ แต่ท้ายที่จริงแล้วอ่ะ ของแต่ละอย่างอ่ะ ราคาแตกต่างกัน แต่คุณภาพมันอาจจะใกล้เคียงกันก็ได้นะคะ ตรงนี้เกิดจากความเชื่อ แล้วก็ อ่า ประสบการณ์นะคะ ประสบการณ์ที่ประสบพบเจอมา อย่างเช่นที่บอกไปก่อนหน้าเมื่อกี้ที่บอกว่า บางคนบอกว่าใช้ของราคาที่ไม่แพงมาก แต่ว่าประสิทธิภาพดีคุณภาพดีนะคะ เพราะว่าเขาได้ทดลองใช้มาแล้ว เปรียบเทียบกันมาแล้วระหว่างของดีกับของถูก แบบนี้มันก็เลยทำให้เกิดความเชื่อ เกิดค่านิยมที่แตกต่างกันไป ต่อมาอคตินะคะ สาเหตุของความขัดแย้งระหว่างบุคคล อคติเป็นข้อหนึ่งเลยที่ค่อนข้างสำคัญมากสำหรับแต่ละคน เพราะว่าความรู้สึกส่วนตัวต่อบุคคลอื่นน่ะ มันมีเยอะแยะมาก บางคนน่ะ เชื่อว่าคนคนนี้มันไม่ดีอ่ะ คนคนนี้เขาไม่ดีนะ โดยที่ฟังคำบอกเล่ามาจากคนอื่นนะ มันก็เลยทำให้เกิดอคติขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะ อ่า ถ้าเราอ่ะอยากรู้ว่าคนคนนั้นนะคะ เขาเป็นคนยังไงอ่ะ เราควรที่จะเข้าไปพูดคุยกับเขา หรือทำความรู้จักกับเขาดีกว่า การที่เราฟังจากคนอื่นมันก็คือเป็นการฟังความข้างเดียวนะคะ ตรงนี้เพราะฉะนั้นอคติอันนี้มันก็เป็นสาเหตุหนึ่ง บางคนก็แบบฉันเชื่อมั่นมากเลยว่าคนคนนี้ที่บอกฉันมา เขาเป็นคนที่มีความที่น่าเชื่อถือมาก เพราะว่าไม่ว่าเขาพูดอะไรมาแล้ว ฉันเชื่อเลยว่าเขาพูดเป็นความถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้มันก็ทำให้เกิดอคติขึ้นมาได้ ต่อมาการขัดผลประโยชน์กันนะคะ การขัดผลประ อ่า การขัดผลประโยชน์กันก็คือเกิด อ่า เป็นปัญหาความขัดแย้งปัญหาเนี้ยถือว่าเป็น ปัญหาที่ใหญ่มาก เพราะว่าผลประโยชน์ในที่นี้มันเกี่ยวข้องกับในเรื่องของเงินเข้ามาด้วยนะคะ ตรงนี้มันเลยทำให้ปัญหาเป็นปัญหาใหญ่ แล้วก็มักจะแก้ไขได้ยากกว่าปัญหาอื่นๆตามมา ต่อมาในเรื่องของ อ่า ความขัดแย้งระหว่างวัยรุ่นกับครอบครัวนะคะ เมื่อกี้บอกไปเป็นสาเหตุความขัดแย้งระหว่างบุคคลนะ เป็นของความขัดแย้งระหว่างบุคคล แต่ถ้าเรามาดูถึงความขัดแย้งระหว่างวัยรุ่นกับครอบครัว อันนี้เราจะเริ่มครอบคลุมเข้ามาแล้วนะคะ มันก็จะมีสาเหตุเพิ่มขึ้นมาอีก เช่น ข้อแรกเลย ผู้สูงอายุ นะ อ่า ผู้ที่อายุมากกว่าค่ะ ปรับตัวไม่ทันต่อการเจริญเติบโตของวัยรุ่นเนื่องจากว่า ในอดีตอะค่ะ อ่า วัยผู้ใหญ่อะ ผู้ ผู้สูงอายุอะ เขาจะมักจะเชื่อ อ่า เชื่อจากประสบการณ์ที่ผ่านมา ก็คือเหมือนที่เขามีคำเปรียบเทียบว่าอาบน้ำร้อนมาก่อน เขาจะเชื่อจากประสบการณ์ เชื่อจากสิ่งที่เขาพบเจอมา แต่ว่าถ้ากรณีเป็นวัยรุ่นเราอะ เออ นะ เราอะมักจะมีอิสระทางความคิด ฉันไม่ค่อยจะเชื่อหรอกว่าสิ่งที่เธอพูดมามันเป็นเรื่องจริง ฉันจะต้องทดลองทดสอบอะไรด้วยตัวเอง ฉันแบบอิสระด้วยตัวเอง ต่อให้รู้อยู่แล้วว่าสิ่งนั้นน่ะกระทำไปแล้วมันจะเกิดปัญหาผลเสียตามมา ฉันก็จะทำนะคะ ตรงเนี้ยก็คือมันเป็นความคิดที่แตกต่างกัน แต่ว่าผู้สูงอายุหรือคนที่อายุมากกว่าเขาก็จะบอกว่าสิ่งนี้ไม่ดีอย่าไปทำเลย เขาจะไม่ให้เราทำเลย แต่วัยเราอ่ะเราจะต้องทดลองให้เราได้รู้ก่อนว่ามันไม่ดีจริงหรอ เพราะว่าเราไม่ไม่เชื่อคำที่เขาพูดมาให้เราฟังนะคะ ต่อมาภาพรวมของพ่อแม่นะ เมื่อเป็นวัยรุ่นแตกต่างจากวัยรุ่นในปัจจุบันนะคะ เพราะว่าในอดีตอ่ะ อ่า พ่อแม่ค่ะ เขาก็จะแบบว่า อ่า พ่อแม่เขาจะเชื่อฟังเนาะ เชื่อฟังผู้ใหญ่ เชื่อฟังคำสั่งสอนของบุค อ่า บิดามารดาทุกอย่างเลย ให้ไปซ้ายก็ไปซ้าย ไปขวาก็ไปขวา ให้เดินหน้าก็เดินหน้า ทำทุกสิ่งอย่างตาม แต่ว่าเมื่อมาสู่วัยรุ่นของเรานะคะ เมื่อมาเข้าสู่วัยรุ่น เราอ่ะจะมีหลักการคิดวิเคราะห์มากขึ้น เราจะไม่ค่อยเชื่อแล้วว่าสิ่งนั้นมันดีหรือไม่ดี เราจะต้องมีการทดสอบทดลองด้วยตัวเองนะคะ ตรงนี้มันเลยทำให้เกิดปัญหาความขัดแย้งขึ้นมานะคะ เพราะว่าภาพในการมุมมองมันแตกต่างกันไป ต่อมาข้อสามค่านิยม แบบแผนวัฒนธรรมมันเปลี่ยนแปลงไปนะคะ เพราะ อ่า โดยเฉพาะเศรษฐกิจ ในเรื่องของเศรษฐกิจ สังคม ความก้าวหน้าต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเทคโนโลยีด้วยในอดีตเมื่อก่อนกว่าเราจะได้พูดคุยกันนะคะ เราต้องมีการ โอ้โห ไปโทรศัพท์ไปยืนต่อ ตู้ต่อ อันนี้รุ่นนี้ไม่น่าทันนะ รุ่นนี้เกิดมาน่าจะแบบว่ามีเริ่มมีโทรศัพท์มือถือแล้ว อย่างสมัยครูจะต้องไปหยอดตู้อะนะ ต้องไปยืนรอจะคุยกันทีนึง นี่คือต้องไปยืนต่อ ต่อแถวกันอะ แล้วก็หยอดเหรียญไปแลกเหรียญมาเพื่อที่จะคุยโทรศัพท์แบบเนี้ยนะคะ ก็คือมันวัฒนธรรมต่างๆเปลี่ยนแปลงไป เวลาที่มีปัญหาอะไรกว่าเราจะได้เคลียร์กันมันค่อนข้างยาก แต่ว่าในปัจจุบันน่ะสื่อเทคโนโลยีต่างๆเข้ามา มีปัญหาไม่เข้าใจอะไรกันทีเดียวเรากดโทรเลย หรือคุยไลน์คุยผ่านแอปต่างๆ อันนี้เราก็จะทำให้สามารถแบบเคลียร์ปัญหากันได้ง่ายมากกว่า เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นสาเหตุหนึ่งนะคะ ที่มันค่อนข้างแตกต่างกันความขัดแย้งที่แตกต่างกัน ต่อมาข้อสี่ ผู้ใหญ่จะใช้ความคิดของตนเองเป็นมาตรฐาน ก็คือผู้ใหญ่อย่างที่บอกเขาจะใช้ความสามารถ เพราะว่าเขารู้สึกว่าเขาอะผ่านมาก่อนนะคะ แล้วก็ดูจากประสบการณ์ ความสามารถประสบการณ์แล้วก็ความรู้จากที่ผ่านมาก่อน แต่สำหรับเด็กอ่ะ เออสำหรับเด็กอ่ะไม่ใช่นะ เด็กก็คือฉันยังไม่เคยเจอฉันไม่เชื่อหรอกนะคะเธอจะทำอะไรฉันก็ไม่ค่อยเชื่ออยู่แล้วนะ แล้วก็ผู้ใหญ่เขาก็เลยจะ เมื่อผ่านมาก่อนนะคะเขาก็เลยมีความคาดหวัง ความคาดหวังว่า ลูกของเราอ่ะจะต้องเป็นแบบนี้เหมือนเรานะคะ จะต้องแบบเป็นคนที่แข็งแรง เป็นคนที่อยากจะอ่ารับอาชีพอ่าทำงานนะคะทำอาชีพนี้ตามเราแบบนี้ค่ะ มันก็ผู้ใหญ่เขาจะใช้ความคิดของเขาเป็นหลัก แต่ว่าเด็กก็จะไม่ค่อยเชื่อหรอกเนาะรุ่นเรานะคะ ต่อมาข้อที่ห้าในบ้านมีความสัมพันธ์ที่ไม่ราบรื่นต่อกันนะคะ ก็คือมีความขัดแย้งต่อกัน เช่น อ่าครอบครัวแยกทางกัน ก็เป็นสาเหตุหนึ่งนะที่แบบทำให้ความสัมพันธ์ไม่ราบรื่นหรือว่าเราโตมาในสภาพครอบครัวที่เราเห็นอ่าพ่อเตะตีแม่เนาะเออใช้ความรุนแรงกับคุณแม่นะคะเราก็เลยรู้สึกว่าเพศผู้ชายเนี่ยเป็นเพศที่แบบว่าใจร้ายโหดร้ายมากเลยเราเลยไม่อยากเป็นเพศนี้นะเออโตขึ้นมาเราอาจจะมีแนวความคิดนะเลือกเพศที่แตกต่างกันไปก็ได้นะคะนะต่อมาข้อที่หกนะคะวัยรุ่นรักความอิสระนะก็คือว่าชอบที่จะหา ประสบการณ์นะคะชอบที่จะหาประสบการณ์ใหม่ๆ นะเพราะว่าอ่าไม่เหมือนกับอ่าคนในในอดีตอย่างที่ผ่านมารุ่นพ่อรุ่นแม่เรานะคะเขาก็เชื่อฟังผู้ใหญ่นะเขาก็จะแบบไม่ค่อยมีไม่ค่อยกล้าแสดงความคิดเห็นไม่ค่อยออกความคิดเห็นนะคะไม่เหมือนกับเราเรากล้าที่จะกระทำสิ่งต่างๆกล้าที่จะมีจุดยืนเป็นของตัวเองนะคะมีความคิดเป็นของตัวเองนะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะผลของความขัดแย้งต่อวัยรุ่นและครอบครัวสิ่งที่ตามมาเลยก็คือทำให้เกิดความสะเทือนใจนะทำให้ขาดประสิทธิภาพในการเรียนขาดกำลังใจนะคะเออสิ่งที่ตามมาตรงนี้คืออะไรถ้าเปรียบเทียบกับเราก็คือ ทำให้การเรียนตกต่ำไปเนาะ การเรียนตกไปเพราะว่าเกิดจากความเครียดพอเครียดแล้วบางคนไม่สามารถแยกแยะได้ระหว่างเรื่องในครอบครัวกับเรื่องส่วนตัวหรือเรื่องเรียนนะคะสิ่งที่ตามมามันอาจจะทำให้การเรียนตกได้หรือว่าสองเกิดความกังวลกระวายใจนะคะคิดไม่รู้จักจบไม่รู้จักสิ้นเลยผลที่ตามมาก็คือจะทำให้เกิดความเครียดตามมาด้วยบางคนอาจจะหาทางออกไม่เจอนะคะก็อาจจะไปทำร้ายตัวเองได้นะต่อมาผลเสียต่อระบบการทำงานของร่างกายนะคะก็อาจจะทำให้เกิด อ่าโรคกระเพาะอาหารได้นะคะโรคกระเพาะอาหารกรดไหลย้อนปัจจุบันนี้เป็นมากเลยนะเกิดจากความเครียดแล้วก็ทำให้อาหารไม่ย่อยนะคะถ้าเราอยากรู้ว่าเราเป็นกรดไหลย้อนหรือเปล่าเวลาที่เราเลอขึ้นมามันจะมีกลิ่นเปรี้ยวอะรสชาติเปรี้ยวๆขึ้นมาค่ะอันนี้มันเกิดจากการเป็นกรดไหลย้อนได้นะคะตรงนี้แล้วก็ข้อที่สี่ นำพาไปสู่ปัญหาบ้านแตกสุขภาพจิตเศรษฐอ่าสุขภาพจิตไม่ดีเศรษฐกิจนะและสังคมได้นะคะตรงนี้ก็คือปัญหาตามมาก็คือว่าเมื่อมันเกิดความขัดแย้งกันนะว่าอ่าเราเกิดความทะเลาะกันในครอบครัวนะคะตรงนี้สิ่งหนึ่งที่ตามมาเคยเกิดปัญหาเลยก็คือวัยรุ่นหนีออกจากบ้านนะคะฉันอยากออกไปใช้ชีวิตด้วยตัวเองแล้วฉันรู้สึกว่าฉันสามารถหา อ่าหาพาร์ทไทม์ได้ทำงานไปเรียนไปได้นะคะ ตรงนี้ก็คือเป็นปัญหาที่สิ่งที่ตามมา แล้วก็ห้าเลยทำให้สุขภาพจิตเสื่อมโทรมทั้งครอบครัว แล้วก็เมื่อสุขภาพจิตมันอ่าเรามีปัญหาทางสุขภาพจิตตามมามากๆ สิ่งหนึ่งที่ตามมาได้ก็คืออาจจะทำให้เกิดโรคซึมเศร้าตามมาได้นะคะ ปัจจุบันนี้ก็ค่อนข้างเป็นมากเลยนะ ต่อมานะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะ เมื่อเรารู้แล้วว่าผลเป็นยังไงสาเหตุเป็นยังไงนะคะ แล้วก็เราก็จะมาดูถึงแนวทางแก้ปัญหาความขัดแย้งที่เกิดขึ้นระหว่างวัยรุ่นกับครอบครัวว่า เอ๊ะ เราจะมีแนวทางอย่างไรนะคะ ในการแก้ไขปัญหาได้บ้างนะ ก็คือหนึ่งเลยให้พิจารณาถึงปัญหาและพิจารณาสิ่งที่ตนเองต้องการก็คือ ก็คือกล้านะคะ กล้า กล้าที่จะ บอก นะ ควรที่กล้าที่จะบอกออกมาด้วยนะคะ ว่าเราต้องการอะไรนะคะ เราไม่ต้องการอะไร กล้าที่จะพูดออกมานะคะ ต่อมาการนัดหมายเวลาเพื่อพูดถึงความขัดแย้งที่เกิดขึ้นและขอความร่วมมือกันแก้ไข ก็คือให้นัดพูดคุยกันนั่นแหละ นะ นัดพูดคุยกันนะคะ ว่าเออเราจะมานั่งคุยกันตอนไหน ไม่ควรที่จะมาคุยกันตอนที่เรากำลังอารมณ์ร้อนทั้งคู่ เพราะว่ามันไม่มีอะไรที่ดีขึ้นมาเลย ถ้าเกิดว่าเราอย่างอารมณ์เสียอารมณ์ร้อนทั้งคู่ มันอาจจะทำให้เป็นปัญหาหนักมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ แล้วก็ต่อมาให้อธิบายถึงปัญหาที่ตนเองต้องการนะคะ ให้อีกฝ่ายทราบอย่างชัดเจนตรงไปตรงมาก็คือ อ่า ให้พูด พูด อ่า พูดเรื่องจริงอ่ะ พูดเรื่องจริงเท่านั้นนะคะ ไม่โกหก เราต้องพูดทุกอย่างที่มันเป็นความจริง เพราะว่าการที่เราบางทีเราเอามานั่งพูดกันแล้ว อธิบายไปแล้ว เราพูดบิดเบือนไปนิดเดียว มันทำให้อีกคนเข้าใจผิดได้นะคะ แล้วก็เป้าหมายในการแก้ไขปัญหามันก็จะผิดเพี้ยนไป แล้วก็ตรวจสอบความเข้าใจของอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ ว่ามันตรงกันไหมนะคะ กับที่ตนเองต้องการบอกนะ ก็คือมีการ เหมือนเป็นการทบทวนอีกหนึ่งรอบนะคะ ว่าสิ่งที่ฉันพูดไปเธอเข้าใจไหม คุยกัน เปิดอกคุยกันนะคะ เปิดอกคุยกันคุยให้ชัดเจน อย่าแบบว่ากลัวกักเอาไว้กล้าๆเก้ๆกังๆ ว่าเออฉันไม่กล้าพูดทุกสิ่งอย่างนะ เหมือนอย่างเนี่ย เวลาเราไม่เข้าใจอะไรถามครูได้นะคะ หรือไม่มั่นใจว่าสิ่งนี้ฉันส่งงานไปแล้วหรือยัง ฉันไม่กล้าถามเรื่องงานมีอะไรก็คือถามครูอย่างเงี้ยค่ะ มันเลยทำให้ครูไม่รู้ว่าเราเกิดปัญหาอะไร หรือบางทีเราเกิดปัญหาที่บ้านอยู่ เราไม่กล้าบอกปัญหานะคะ ว่าเนี่ยตอนนี้ที่บ้านหนูมีปัญหาหนูเลยแบบไม่ได้เข้าเรียนตรงนี้ค่ะ มันเลยทำให้ครูไม่เข้าใจอย่างเงี้ยนะคะ เราก็สามารถที่จะบอกได้ ต่อมาเปิดโอกาสให้อีกฝ่ายได้อธิบายความต้องการของเขานะคะ ก็คือเราต้องพร้อมที่จะรับฟัง พร้อมที่จะรับฟังนะคะ เป็นผู้ฟังที่ดีนะ บอกมาเลยเขาต้องการพูดอะไรให้เขาพูดมาให้หมดทุกอย่าง ไม่ต้องปิดกั้น แต่เราอยากเก็บเรื่องที่เขาพูดมา เอามาเป็นอคติหรือว่าเป็นข้อคิดที่แบบเธอพูดมาฉันรู้สึกไม่ถูกใจฉันเลยเพราะฉะนั้นแล้วอ่ะฉันแบบจะไม่คุยกับเธออีกต่อไปอย่างเงี้ยก็ไม่ใช่นะคะเพราะว่าบางคนอ่ะเวลาที่เขาเกิดอารมณ์ที่เขาเกิดความเครียดและเขาต้องการระบายหรือพูดออกมาให้ฟังอ่ะมันเกิดขึ้นจากความรู้สึกที่เขาแบบอัดอั้นตันใจออกมาแล้วอะค่ะเราต้องเป็นผู้รับฟังที่ดีและการที่เรารับฟังเขามาแล้วไม่ควรที่จะนำเรื่องที่รับฟังเอาไปเล่าให้คนอื่นฟังต่อเพราะว่าเขาอาจจะเชื่อใจเราแค่คนเดียวก็ได้ในการที่เขาอยากจะเล่าให้ฟังนะถ้าเกิดเราเอาไปเล่าต่ออะมันจะกลายเป็นว่าเราแบบกลายเป็นคนที่ไม่น่าคบอะนะคะบางทีแบบอาอาอาจจะกลายเป็นเราเองอะที่ตกอยู่ในจุดที่ไม่มีใครอยากจะคุยด้วยนะคะแล้วก็ตรวจสอบความเข้าใจของตนเองโดยการตั้งใจฟังแล้วก็ใส่ใจความรู้สึกของอีกฝ่ายหนึ่งเสมอก็คือ ก็คือเปิดอกฟังอ่ะเป็นผู้รับฟังที่ดีแม้ว่าเราอ่ะจะ ไม่สามารถที่จะพูดถ่ายทอดสื่อสารออกมาเป็นคำพูดที่คือบางคนอาจจะพูดโต้ตอบแบบใช้คำพูดปลอบกลับไปไม่เป็นนะคะแต่อย่างน้อยเราก็อาจจะมีประโยคสั้นๆได้ว่าต่อไม่ว่าต่อให้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราก็พร้อมที่จะอยู่ข้างเธออย่างเงี้ยก็เป็นแบบประโยคที่มีความรู้สึกที่มันโอเคแล้วนะคะถึงแม้ว่าเราจะใช้คำพูดในการปลอบคนไม่ถูกต้องนะแบบว่าเราบางคนก็คือสื่อสารออกมาเป็นคำพูดที่ไม่ถูกอะค่ะตรงนี้ต่อมาก็คือร่วมกันร่วมหาแนวทางแก้ไขปัญหานะคะแล้วก็เพื่อให้สองฝ่ายพึงพอใจกันนะคะ ต่อมาเป็นความขัดแย้งระหว่างนักเรียนแล้วก็เยาวชนในชุมชนนะสาเหตุนะคะมันก็ไม่ค่อยแตกต่างกันมากนะก็คือการอยู่ในสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกันนะคะมันก็เลยทำให้นักเรียนกับในชุมชนหรือว่าบุคคลต่างๆอ่ะมีความมีความขัดแย้งซึ่งกันและกันเพราะว่า อ่า สภาพแวดล้อมของแต่ละคนน่ะมันมีลักษณะที่แตกต่างกันไป นะคะมีลักษณะที่แตกต่างกันไปแล้วก็การมีผลประโยชน์ที่ขัดกันนะคะผลอ่าบางคนอาจจะเกิดการขัดแย้งเช่นความรักสถาบันโอ้ยฉันสถาบันนี้พ่อคนนี้สถาบันนี้พ่อคนนี้เนาะฉันรักสถาบันมากเลยไปยกพวกตีกันนะคะหรืออีกเรื่องนึงก็คือเป็นเรื่องชู้สาว กรณีเรื่องชู้สาวก็อาจจะเป็นผลอ่าเป็นสาเหตุหนึ่งนะคะแล้วก็ต่อมาในเรื่องอคติเช่นกันนะคะก็คือเหมือนเดิมแหละสองฝ่ายรู้สึกไม่ดีต่อกันนะคะแล้วก็แสดงออกมาให้ได้เห็นเพราะฉะนั้นแล้วผลของความขัดแย้งระหว่างนักเรียนแล้วก็เยาวชนในชุมชนนะคะมันมีทั้งข้อดีและข้อเสียที่หลากหลายแตกต่างกันมากนะข้อดีนะคะก็คือเออเมื่อขัดแย้งกันแล้วทำให้เราได้รับรู้ว่าเออสิ่งที่มันขัดแย้งกันคืออะไรนะคะมาร่วมกันแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วก็คอยปรับปรุงพฤติกรรมต่างๆตามมาแต่ถ้าเกิดว่ามันยอมรับไม่ได้ผลเสียที่จะตามมาก็คือสัมพันธภาพมันก็ความสัมพันธภาพที่ดีมันก็จะหายไปจากที่เราเคยเป็นเพื่อนรักกันมาอาจจะเลิกคบกันไปก็ได้นะคะแล้วก็อ่า การต่อต้านนะ เกิดการต่อต้านกันอย่างเช่นนะตอนนี้อย่างที่อ่าในสังคมเรานะคะเขาเริ่มมีการออกเริ่มตอนนี้เริ่มไปมีม็อบใช่ไหมนะคะ เพราะฉะนั้นอ่ะมันก็เราก็ลองพิจารณาดูนะคะว่า ด้วยความที่ความคิดเห็นเราไม่ตรงกันน่ะสิ่งนี้แหละที่มันทำให้เกิดความขัดแย้งตามมาได้นะคะแล้วก็ผลเสียต่างๆเช่นเกิดผลกระทบทางด้านจิตใจแล้วก็เกิดปัญหาอื่นๆตามมาด้วยนะคะเพราะฉะนั้นแนวทางแก้ไขปัญหานะคะระหว่างนักเรียนแล้วก็เยาวชนในชุมชนก็คือให้เจรจากันนะมีอะไรให้พูดจาให้พูดคุยกันนะคะหรือว่าถ้าพูดคุยกันสองฝ่ายไม่ได้ก็อาจจะมีบุคคลที่สามเข้ามานะคะคอยมาไกล่เกลี่ยแต่บุคคลที่สามจะต้องได้รับความยินยอมจากคู่กรณีนะคะแล้วก็เป็นคนที่น่าเชื่อถือด้วย เพราะหากว่าเอามาเกลี้ยเกลี้ยกล่อมแล้วแต่ว่าเขาเป็นคนที่ไม่น่าเชื่อถือเอาเรื่องไปพูดต่อออกมาทำให้สองฝ่ายยิ่งทะเลาะกันกว่าเดิมอันนี้ก็ไม่ใช่นะจากที่มันจะแก้ไขปัญหากลายเป็นการเพิ่มปัญหาขึ้นมานะคะแล้วก็แก้ไขปัญหาด้วยวิธีที่สันตินะคะก็คือรู้จักการเจรจาไกล่เกลี่ยประนีประนอมนะคะทำให้สองฝ่ายอ่ะเขา อ่าจากที่เกิดปัญหาความขัดแย้งกันก็คือปัญหานั้นก็ให้มันหายไป